จิตที่สงบ ดีแล้วเราก็แผ่เมตตาจิต ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เหมือนกับว่า โรคที่อยู่ในครรภ์ของเราเราทนุถนอมมีความรัก ฉันใด เราก็จะแผ่เมตตาความรักให้กับสรรพสัตว์ฉันนั้นเหมือนกัน นี่เป็นบทแผ่เมตตาที่สำคัญ ในการปฏิบัติธรรมะ เมื่อจิตใจมีเมตตาเป็นพื้นฐาน ก็เป็นสมาธิเป็นเมตตา ปัญญาวิมุตติ ก็ได้เนื้อเมตตา เจโตวิมุตติหลุดพ้นด้วยจิตที่มีเมตตา หลุดพ้นด้วยใจที่มีเมตตาด้วยปัญญา พระสารีบุตรเถระนี่ก็ท่านหลุดพ้นด้วยเมตตาปัญญาวิมุตตินะ นี่ปัญญามาก ต้องใช้เวลา ที่จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ถึง15 วัน พระมหาโมคคัลลานะท่านมี สมาธิหนักแน่นมากท่านใช้เวลา7 วัน รู้ซึ่งความเป็นพระอรหันต์ หลังจากท่านได้พระโสดาบันแล้ว ได้ฟังธรรม ท่านพระสารีบุตรเถระได้ฟังธรรมจากท่านพระอัสสชิเถระ หนึ่งในพระปัญจวัคคีย์ ที่มี กิริยาจัญญาที่งดงามมากที่สุดทีเดียว จะยืนจะเดินจะนั่ง นะสำรวมระวัง เป็นที่ ชื่นชมของท่านพระสารีบุตรตอนท่านปรับยังไม่ได้บวช มองดูแล้วเห็นสมณะ รูปนี้มีผิวพรรณวรรณะงดงาม มีใบหน้าผ่องใส เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มีใบหน้าสุกปลั่ง แสดงว่าเลือดลม ของท่านจิตของท่าน ผ่องใสมาก นะ จนพอเห็นใบหน้านี้สุกปลั่งเปล่งปลั่งออกมาผิด สูงกว่าคนธรรมดา มาสมณะองค์นี้น่าจะมีธรรมะ นี่ เรียกว่าพระสารีบุตรเถระเจ้าก็เป็นผู้ที่มีสติ มีปัญญา ทำไมคนอื่นก็คงจะมองเห็นอยู่ล่ะ แต่ไม่สนใจ เห็นงดงามดีนะเห็นนั่นผ่องใสดีแต่ก็ ไม่ได้ติดตามไป แต่ผู้ที่แสวงหาธรรมะอยู่ คือ พระสารีบุตรเนี่ย ท่าน แสวงหาโมกขธรรมแสวงหาพระอรหันต์มานานแล้วก็หาไม่พบ จึงกลับมาอยู่กับท่านสัญชัยปริพาชกอยู่เนี่ย และคราวนี้เมื่อท่านเห็น ก็แสดงว่าใจฝักใฝ่อยู่แล้ว เห็นอะไรที่สะดุดตาก็น่าสนใจ ศรัทธาเริ่มใส ก็ติดตามท่านพระอัสสชิเถระไป ท่านพระอัสสชิเถระนี้เป็นผู้ที่ อ่อนน้อมถ่อมตัวมากที่นี่ท่านเป็นพระอรหันต์นะ พระสารีบุตรเถระต้องการฟังธรรมะ ท่านบอกว่าท่านนี่เป็นผู้ใหม่ในพระพุทธศาสนา จะเทศพิสดารนั่นนะคงไม่ได้ นู่นนี่ท่านเป็นนักปราชญ์ ท่านก็มองดูแล้วว่า พระสารีบุตรช่วงยังไม่ได้บวชเนี่ย เป็นผู้มีปัญญาอุบาสก คนนี้เป็นผู้มีปัญญาเพียงมองเห็นเราเท่านั้นก็เลื่อมใสศรัทธาแล้ว และก็ถามถึงแก่นของธรรมะด้วย คงไม่ใช่ธรรมดา ท่านจึงบอกว่าเทศ ลึกซึ้งยังไม่ได้ เทศโดย สังเขปได้อยู่ พระสารีบุตรก็เป็นนักท่านเป็นนักปราชญ์อยู่แล้วท่านก็บอกขอให้พูดเพียงพอสังเขปก็พอละ เพราะท่านศึกษาตำรับตำราพระเวทคัมภีร์มามากต่อมากรู้ไปหมดทุกเรื่องแล้วนะ แต่ยังไม่แจ่มแจ้งสักทีหนึ่ง ท่านพระอัสสชิเถระก็เลยพูดว่า ธรรมทั้งหลาย มีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตแสดงทั้งเหตุของธรรมทั้งหลายเหล่านั้น และความดับไปของธรรมทั้งหลายเหล่านั้น แสดงว่าธรรมทั้งหลายมีเหตุขึ้นมา เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นี่ อันนี้ ท่านเข้าใจ ใน ความเป็นจริงท่านเทศอย่างย่อๆของธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพียงย่อๆเท่านี้แหละ ท่านพระสารีบุตรนั้นน่ะนะอุปติสสะ ทำไมนั้นท่านจึงอุปติสสะก็เห็นธรรมะเลย เห็นธรรมะแล้วท่านเห็นพระพุทธเจ้าในใจแล้ว ถามว่าพระศาสดาของเราประทับอยู่ที่ไหน เห็นไหม เห็นในใจแล้ว แต่พระพุทธเจ้าประทับที่ไหน ท่านก็บอกว่าประทับอยู่ที่ สวนไม้ไผ่ วัดเวฬุวัน คราวนี้ท่านพระอัสสชิเถระจะแสดงธรรมต่อท่านบอกเอาขอแค่นี้ก่อน นะเพราะว่าสัญญาไว้กับเพื่อน ว่าถ้ารู้เห็นธรรมแล้วจะรีบบอก เพราะฉะนั้นท่านยังไม่ฟังตอนนี้เดี๋ยวจะสำเร็จก่อน สำเร็จแล้วเดี๋ยวปล่อยวาง ไม่ได้คิดถึงเพื่อนกับผูกพันกันมานาน จึงกลับธรรมะนี้ไปบอกท่านพระ มหาโมคคัลลานะท่านก็เลยเห็นธรรมเลย เหมือนกันเพราะบารมีเต็มแล้ว พอบอกเท่านั้นก็เชื่อเพื่อนอยู่แล้ว และพิจารณาด้วยปัญญาท่านสมาธิท่านถึงอยู่แล้วก็ เห็นธรรม ต่อมาท่านพระสารีบุตรไปภาวนาอยู่ถึง15 วันนะ ที่ ถวายงานพัดพระพุทธเจ้าอยู่ที่ ถ้ำสุขระคาตา ถ้ำที่มัน คล้ายๆคางหมูนะ ที่เชิงเขาคิชกุตะ คิชกุตะก็เขาที่มัน คล้ายๆหัวนกแร้ง อยู่ในเมืองราชคฤห์นั่นแหละ เดินขึ้นไปก็สัก40 นาที นะแต่เมื่อก่อนหนทางคงไม่ดีแล้วตอนนี้มีบันไดยังเดิน40 กว่านาที คราวนี้ ที่คณกพราหมณ์ที่เล็บยาวๆเขาชอบไว้เล็บยาวๆกันเหมือนกันเป็นหลานของพระสารีบุตรนะ พระสารีบุตรมีศักดิ์เป็นลุงของท่านขึ้นไปเขาคิชกูฏเนี่ย ต้องการจะหาที่ที่ไม่มีใครตายจะหาความบริสุทธิ์นั่นเองอะ แต่แล้ว เมื่อมาพบพระพุทธเจ้าพระเจ้าบอกเธอมาตายหลายครั้งแล้วนะที่นี่ สลดสังเวชใจมากเลย เราจะมาที่บริสุทธิ์เราจะมาตายตรงนั้น กลับเรามาตายหลายครั้งแล้วนี่แสดงว่าจะมีความเชื่อในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เมื่อถามปัญหากันแล้ว ปามก็คิดว่าสิ่งใดที่เขาต้องการเขาต้องการสิ่งนั้นเพราะเป็นความสุข สิ่งใดที่เขาไม่ชอบเขาไม่ต้องการ เหมือนเราอยู่ในโลกนี้อะไรที่เราชอบใจเราก็ต้องการสิ่งนั้นนะ เราจะซื้อสิ่งของปลูกบ้านปลูกอะไรต้องให้ถูกใจเราทั้งนั้นน่ะ เราก็ต้องการถ้าเราไม่ได้สิ่งที่ต้องการมันก็เป็นทุกข์ปัญหามันก็เกิดขึ้นเพราะว่าเรื่องนี้แหละ คือไม่ได้ดังใจปรารถนา สิ่งที่ต้องการมันก็ไม่ได้สิ่งที่ ไม่ต้องการมันก็ได้มา ก็เป็นทุกข์ทางใจ พระพุทธเจ้าบอกอย่างนั้นนะความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยเธอต้องการไหมล่ะ นะทีฆะนกาพาบอกไม่ต้องการไม่ต้องการแล้วเธอจะได้ไหม ต้องได้ ได้เธอจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เท่านั้นนะทันทีฆนกพราหมณ์ก็รู้เลยว่า สิ่งที่ไม่ต้องการเราต้องได้ก็ยอมรับนับถือความเป็นจริง ยอมรับแล้วปรงใจแล้วว่ามันเป็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้แล้วก็เห็นธรรม เห็นธรรม ท่านพระสารีบุตรนี่ถวายงานพัดอยู่ พิจารณาตามก็บรรลุธรรมเลย เนี่ยสัจจันต์องค์สมเด็จพระศาสดา เทศครั้งเดียวมีผู้ได้พระโสดาบันแล้วก็ ท่านพระสารีบุตรได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แต่ใช้เวลานานหน่อย คิดพิจารณาเยอะปัญญาแตกฉาน นี่ความสำรวมระวังของท่านพระอัสสชิเถระนี้ หลวงพ่อชานำมาเทศสอนเสมอเลย นะเหมือนกับว่าเป็น องค์ที่หลวงพ่อชาท่านศรัทธาท่านพูดถึงบ่อยที่สุดในพระสาวกเนี่ย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ก็ท่านพระอัสสชิเถระงดงาม ในข้อวัดในการปฏิบัติเรียบร้อย เกิดศรัทธาเกิดความเลื่อมใสแก่ ประชาชนเมื่อพบเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยก็ต้องมาศึกษาตรงที่ว่า ธรรมะ อย่างว่าบางอย่างเนี่ย ก็จะมีคำถามว่ามอง ไกลๆเนี่ยนะเห็นเป็นห้าแต่มองเข้ามาเห็นเป็นศูนย์ ทำไม มองไกลๆเห็นเป็นห้าประการ มองเข้ามาเห็นเป็นศูนย์มันคืออะไร อีกข้อหนึ่งก็ว่า มองไปไกลหรือมองเข้ามาใกล้ๆก็ เห็นเป็นสามมีอยู่สาม แต่มองกลับกันมาอีกทีนึง นะ มองชัดๆอีกทีเห็นเป็นหนึ่ง อ้าว มองชัดๆไปอีกทีนึง มองไม่เห็นอะไรแล้ว มันคืออะไร ธรรมะข้อนี้คืออะไร มองไกลๆมองใกล้ๆก็ตามก็เห็นเป็นสามมองกลับเข้ามาอีกทีนึงก็ยังเห็นเป็นสามอยู่ มองลึกซึ้งเข้าไปอีกทีครั้งหนึ่งมองเป็นเห็นเป็นหนึ่งมองลึกซึ้งเข้าไปอีกทีมองไม่เห็นอะไรแล้ว เนี่ยธรรมะก็อาจจะเป็นปริศนาธรรมให้เราไปคิดตีเอาก็ได้ อาจจะไม่ตรงกับคำถามที่มีอยู่แล้วคำตอบที่มีอยู่แล้วก็ได้นะลองไปคิดพิจารณาดู ในธรรมะวันนี้ถ้าเราคิดเรื่องอะไรที่มันฟุ้งซ่านเราก็กลับมาคิดข้อธรรมะ ที่ให้การบ้านไปสักสองข้อ ดูที่ว่าเราจะได้คำตอบอย่างไร ในคำตอบแล้วก็มาบอกอาตมาด้วยนะอาจารย์ปอน